และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายบารักโอบามาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสมัยที่สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายบารักโอบามาประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาสมัยที่สองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีความว่า พณท่านประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกากรุงวอชิงตันดีซี ในโอกาสที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาเป็นสมัยที่สอง ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจมาเพื่อท่านประสบความสำเร็จและความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ยิ่งขึ้นของสหรัฐอเมริกา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะเพิ่มทวียิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปร
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและทรงเปิดหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย